ฟ้าวคือหยังเด้ ฟ้าวนำคน
ฟ้าวนำคนนะ ไก่เอาไปอันค้างให้แล้วนะ
เออ ค้างให้แล้ว
ดินถมแล้วเฮาก็ลงเองบ่ เฮาเฮ็ดเองบ่
เฮาเฮ็ดเอง เฮ็ดแบบถาวรเลย
เฮ็ดถาวรเลยก็ดีเนาะ
โค้งเหล็ก
นี่อันนั้นนั่น ต้องมีเหล้ามีเบียร์ขาย
นี่ครับ มีแนวแล้วก็
พอได้ไปนั่งกินเนี่ย ชิวๆ
เหล้าก็สิมี เบียร์ก็สิมี ใส่ตู้ไว้เรียบร้อยเลย ใส่ตู้เย็นใหญ่ไว้เลย แช่เย็นไว้เลย
ลงน้ำทุกอย่างเดียว ตู้แช่เลยวะ
ตู้เย็นเฮานี่ ตู้ใหญ่นี่แหละ ใส่ อุ่นน้ำมันจักหน่อยนะ เอาใส่ถุงแม่นบ่
แม่น บ่ขมเด้อ ของหนูบ่ขม ของหนูไม่ขม
ขมหน่อย
ๆ บ่หน่อยล่ะ บ่ต้องใส่โลด
เอามันได้ใส่เลย
แต่ว่าของเขาเจ้าหั่นขม
ไม่ได้ใส่หรอก
หลายอยู่บ่
บ่
ไปยังนี่บีบมะนาวใส่เอา
โอ้ เอาใส่บักนาวนำ เออ
เดี๋ยวหนูไปใส่เอง
เออ
บ้านมีมะนาวอยู่ ไปถ่ายคลิปพ่อใหญ่เขาเฮ็ดจับ
ฮะ เป็นแต่ถ่ายคลิป
ป้าบ่ใหญ่มื้อใดแล้ว แล้วพุ่นบ่
วันที่ 20
เดือนหน้า แล้วพุ่นละ แล้วร้านพุ่นละ
พอดีหนทางแล้วพอดี
เพราะว่าก็สิย้ายวันที่ 20 เพิ่นสิเปิดตลาดไปขายของพุ่น
หม่องใด
เพิ่นสิเปิดร้านแล่น
ผู้ใดเปิด
เจ้าของเพิ่นเหรอ
ว่า ตลาดนี่บ่
ทางเพิ่นสิแล่น เพิ่นสิแล่นเปิดตลาดเพิ่น
เพิ่นสิเปลี่ยนคนมาแล่น 7,000 คน
อ๋อ มีตลาดนัดนำติ เพิ่นเฮ็ดใหม่ติ
เออ
เออ ดีเด้อ ต้มนำเด้อของหนู ขมหน่อยๆ